สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ลุงกัญก็จะมาสอนใช้งานโปรแกรม Techstream นะครับ ก็ถ้าเราเปิดเข้ามาจนถึงหน้าต่างนี้นะครับ มันจะมีเมนูให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น เมนู ที่เกี่ยวกับอะไร Data หรือข้อมูลใน ECU ทั้งหมดนะครับ อันนี้แท็บตัวนี้ สีเหลืองๆนี่ก็คือ เป็นหัวข้อที่อยู่ใน ECU นะ ECU จะเป็นการ บันทึกข้อมูลเอาไว้เพื่อที่จะให้เราไป ตรวจสอบนะครับ เนี่ยถ้าเราคลิกหัวข้อแรกนี่ครับเกี่ยวกับ Engine and Transmission เนี่ยมันก็จะเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับ เข้ามาหน้าต่างนี้แล้วมันก็จะโชว์หัวข้อแรก หรือว่าแท็บแรกที่เป็นสีเหลืองๆก็คือ เกี่ยวกับโค้ดหรือรหัสโค้ดของ เครื่องยนต์ นะครับ ถ้าว่างเปล่าแบบนี้ก็คือมันปกตินะครับไม่มีปัญหา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เครื่องยนต์ มีไฟรูป Engine Show ที่เข็มไมล์เนี่ย ถ้าเราเอา Techstream มาตรวจสอบเราก็จะมีโค้ดขึ้นบริเวณนี้นะครับ นะครับนี่คือการเข้ามา ช่วงเริ่มต้นของการใช้โปรแกรม Techstream นะครับ หัวข้อ Troubleshooting หรือการแก้หรือช่องหน้าต่างโค้ดนะครับ หน้าต่างสำหรับโชว์โค้ดนะครับ ก่อนที่เราจะไปที่หน้าต่างต่อไปนะครับ ก็จบไป เกี่ยวกับหัวข้อ Troubleshooting นะครับ ต่อมาแท็บต่อมาก็คือ Data List นะครับ ก็คือตัวนี้มันเป็น Data สดๆเลยนะครับ จาก ECU ถ้าเราเอา Techstream มาจับดูเนี่ย มันก็จะเป็นข้อมูลของเครื่องยนต์ทั้งหมดนะครับ ที่ มีสายไฟไปถึงอ่ะมันก็จะโชว์อยู่ในหน้าต่างนี้นะครับ และ เรา และปุ่มนี้เราจะให้โชว์ Data ที่สำคัญ หรือจะให้โชว์ Data ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ หลังจากที่เรา เลือกข้อมูลมาเป็น all data แล้วเนี่ย มันอยู่ที่เรานะครับ มันอยู่ที่คนที่จะเข้ามาดูข้อมูลใน ECU เนี่ย เราอยากจะดูอะไรบ้างนะครับ เพราะมันเป็น ข้อมูลทั้งหมดของเครื่องยนต์ที่สายไฟสามารถมีไฟไปเลี้ยง มันก็สามารถเอามาโชว์ได้ แล้วเราอยากจะดูอะไรนะครับ มันขึ้นอยู่กับคนที่จะไปวิเคราะห์ปัญหานั้น ว่า เครื่องยนต์ยังอยู่ในสภาพปกติหรือเปล่านะครับ ข้อมูลที่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ยมันยังอยู่ในมาตรฐานหรือเปล่านะครับ อันนี้คือมันเป็น ขึ้นอยู่กับเราว่าจะไปตรวจสอบอะไรนะครับ ในส่วนของภาพนี้ก็คือตัวอย่างการตรวจสอบค่าของหัวฉีดนะครับ ถ้า หัวฉีดนี่ก็คือตามภาพนี้ก็คือเป็นหัวฉีดของ IR นะครับ เป็นของ Revo ตัวใหม่นะครับ ก็จะมี standard ในการตรวจสอบนะครับ ค่า ที่เราควบคุมเอาไว้นี่ก็คือเป็น injection feedback value นะครับ standard ไม่เกิน บวกลบ3นะครับ ถ้าค่าเกินนี้จะทำให้เครื่องยนต์สั่นนะครับ อันนี้คือของในส่วนของ Revo รุ่นใหม่นะครับ ต่อมาก็เป็น Revo ตัวเก่านะครับ ก็จะเป็น standard บวกลบ5นะครับ ซึ่งเป็นหัวฉีดแบบ2ขั้วนะครับ ถ้าค่ามันขึ้นบวกลบ5ก็แสดงว่าอยู่ปกตินะครับ แต่ถ้า ออกนอก standard ก็จะทำให้เครื่องยนต์สั่นผิดปกตินะครับลุงกัญนำมาฝากนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีตังใช้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ